เฮ้ยก้า เอ็งทำได้ปะวะ
ไม่ได้เลยว่ะข้อสอบแม่งโคตรยากเลย
โห เห็นเอ็งพูดอย่างนี้ทีไรนะคะแนนไม่ดีทุกทีเลยวะ
โหไม่จริงหรอก
เฮ้ย
อะไร
หรือว่าจะไปเล่นเกมกันดีวะ
ไม่ได้ว่ะเดี๋ยวต้องกลับบ้านอีกเนี่ย เดี๋ยวพ่อดุต้องรีบกลับไปอ่านหนังสือ
เออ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 
เฮ้ย
โอเคโอเค เจอกันเพื่อนเจอกัน
ไอเนี่ยชื่อกองทัพ
เฮ้ยเอาดิวะ
มันเป็นเพื่อนผมตั้งแต่สมัยอนุบาล มันเป็นคนที่ชอบเล่นเกมมาก มันชวนผมไปเล่นเป็นประจำ แต่
เออมาดิ
ผมก็ไม่เคยได้ไปกับมันหรอก และมีอีกอย่างที่ผมอยากจะบอกมันก็คือ กูชื่อฟิกไม่ใช่กา
เพื่อนกูเจอโป
ส่วนไอเนี่ยชื่อบาสมันชอบอ่านหนังสือเป็นชีวิตจิตใจ มันอ่านหนังสือวันละไม่ต่ำกว่า20 เล่ม มันมีความฝันคือ มันอยากเป็นหมอ ซึ่งแม่งอ่านภาษาญี่ปุ่นด้วย ก็ไม่เข้าใจมันเหมือนกัน คนซ้ายชื่อข้าวป้อง คนขวาชื่อแบม สองคนเนี้ยชอบแข่งกันเรียน แล้วแม่งก็เก่งกันทั้งคู่เลย ก็ดูเอา น้ำเงิน มีนิสัยชอบถ่ายรูปเป็นชีวิตจิตใจ ก็ดูเอา สา เป็นคนที่ติดแชทมาก มากถึงมากที่สุด ติดขนาดไหนน่ะหรอ นั่นแหละฮะ
สวัสดี เราชื่อมด และนี่ก็คือเพื่อนของเรา
มด หรือหลายคนเรียกเขาว่าสอสอ ชื่อนี้ไม่ได้มาแต่ความบังเอิญ เพราะไม่ว่าเขาจะเดินไปทางไหน ก็มีแต่คนรู้จัก มีแต่คนยกมือไหว้ แล้วสงสัยไหมครับ ว่าความสามารถของผมคืออะไร ไปดูกันเลย
เดี๋ยวเฟก
มีอะไรครับ
นี่แอบไปเตะบอลมาอีกแล้วใช่ไหม
ถ้ารู้แล้วจะมาถามทำไมครับ
จะไปเตะให้มันได้อะไรขึ้นมา เอาเวลาไปอ่านหนังสือดีกว่าไหม แล้วแบบนี้จะสอบติดหมอได้ยังไง
แล้วใครบอกว่าผมจะเป็นหมอล่ะครับ
กับข้าวครับกับข้าวกับข้าวมาแล้วครับกับข้าวครับ ลุงวันนี้มีอะไรกินบ้างเนี่ย
ก็มีก๋วยเตี๋ยวน้ำใสน้ำตกเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นแบนเส้นหมี่หรือเป็นข้าวผัดกะเพราหมูสับหมูกรอบหมูไม่กรอบลุงก็ทำได้อยากกินอะไรล่ะหนุ่ม
โอ้ย ลุงแป๊บนึงนะคิดก่อนนะลุง ไม่เอาละ
อ้าว
ฟิกแล้วมึงจะไปไหนของมึงเนี่ย
กูก็เดินเล่นของกูเรื่อยๆอะเดี๋ยวก็พัก แล้วมึงจะไปไหนอ่ะ
กูว่ากูจะไปเล่นเกมว่ะมึงจะไปเล่นกับกูปะ
ไม่เอาอ่ะ ไม่มีอารมณ์ว่ะ
เฮ้ยกูนึกว่ามึงจะไปเล่นกับกูสรุปคือไม่ไป โอเคงั้นก็เจอกัน
เอ้าบาส มึงบวชมาเหรอ
ก็บ้าแล้ว ไปตัดผมมา
โอเค โอ้นึกว่าไปบวชมา
ฟิก รู้ยัง กูสอบติดหมอแล้วนะ
เฮ้ยจริงเหรอ ดีใจด้วยนะเว้ย มึงแม่งโคตรเก่งเลยว่ะ
ฟิก กูจะโทรหาพ่อดีป่าวะ
เฮ้ยเอาดิโทรไปเลย พ่อเขาจะได้ภูมิใจในตัวมึงเว้ย
ฮัลโหลครับพ่อ ผมสอบติดหมอแล้วนะ
เหรอลูก แล้วลูกติดที่ไหนอะ
ผมสอบติดที่จุฬาครับ
แล้วลูกไหวเหรอ
ไหวสิครับ ก็ผมสอบที่ติดที่จุฬาแล้วต้องเรียนให้ได้อะครับ
งั้นพ่อก็ดีใจด้วยแล้วกัน งั้นวันนี้ ลูกมีเวลาว่างไหมเดี๋ยวพ่อจะ ชวนไปกินข้าวที่ร้านโปรดของพ่อเอง
มีอยู่ครับตอนเย็น
ชื่อร้านเซินข้าวผัดปูอ่ะอย่าลืมมาได้ล่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวผมไปเลยครับ ฟิก กูไปแล้วนะ พ่อกูนัดกินข้าวที่ร้านเซินอะ ไปแล้วเจอกัน บายบายเพื่อน
ถ้าฟิกเลือกแล้วและตั้งใจจริงๆ พ่อก็จะไม่ขัดหรอกนะ
ผมเลือกแล้ว แล้วคุณล่ะ เลือกทางเดินชีวิตของตัวเองหรือยัง
One two one two three four.
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องญาติสนิทมิตรรักแฟนเพลงคนกันเองทุกท่านวันนี้พวกเราสลัมบอยมาแล้วไม่ได้มามือเปล่าไม่ได้มาธรรมดาแต่เรามาประกาศศักดาให้โลกรู้ไม่ได้มโนไปเองเราจะเบียดบอดี้ขยี้โซคูกลบลาบนูนปาดหน้ากะลา แอร์ชิดซ้ายค็อกเทลชิดขวา เปิดทางให้ข้าซุปตาสลัมบอย อยากดังจังโว้ยอยากดังดังดังมีความอิจฉา อยากแตะขอบฟ้า อยากเป็นซุปตาออร่ากระจาย ไม่ได้โม ไม่ได้ฟุ้ง นี่ดาวรุ่งดวงใหม่ ถ้าไม่ถูกกระทืบตายยังไงก็ดัง เฮ้ยหงุดหงิดแบบไม่มีเหตุผลหัวร้อนชอบคนเหมือนจะเป็นไข้อะขอบตามันทำไมร้อนจะพอเห็นคนดัง ๆ แล้วแบบหมั่นไส้ว่ะ โทษนะผมไม่ใช่ขี้ขี้แต่โอกาสมันไม่มีเลยไม่ไปถึงไหนอะที่กรีกันหน้ามืดตามัวแต่กับผมตัวตัวผมสู้ได้นะ อย่างพี่ตูนนี่ก็ดูเบเบเอาเฉพาะความเท่ผมว่าไม่เท่าไหร่อะพี่แหลมนี่ก็